สวัสดีครับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ครับผม มื้อนี้ วันสงกรานต์นะครับ วันที่ 13 เมษายนวันสงกรานต์นะครับ เปิดภาพมา <laughs> พร้อมกับความอบอุ่นนะครับผม พี่น้องมาตั้งแต่ชัยภูมิพี่น้องลูกหลานนะครับผมเนี่ย หาข้าวหาน้ำสู่กันกินนะครับพี่สาวใหญ่ผมเนี่ยนี่นะครับ68แล้วนะครับ <laughs> จากก่อนมาจากชัยภูมินะครับ บ้านไม่สามัคคีอำเภอ หนองบัวระเวนะครับ ผมจังหวัดชัยภูมิละ เดินทางมาถึงก็ เวลาก็บ่ายโมงกว่าๆเนาะ ก่อนที่จะเดินทางไป ที่บ้านตาดใบบ้านแม่บ้านแม่ใหญ่บัวนะครับ ผม ทั้งคุณนะครับหลายหลายคนนะครับ ลูกหลานไม่เท่าแต่หลานโอ้ยเป็นนี่เราลูกดกกับลูกหลายหลานหลาย <laughs> เอาเดี๋ยวไปเบิ่งผ้าพุ่น นะครับ <laughs> ไปเบิ่งผ้าพุ่น นะครับ เนี่ย ทางนี้คือกันครับนี่ กินข้าวก็ตำมะคุงอาหารก็มีตำมะคุงตำมะคุงปิ้งไก่นี่ล่ะนะครับ อาหารพื้นบ้านของเฮาง่ายๆ ตอนนี้พี่เขยนะครับ ผมพี่เขย อยู่ชัยภูมินะครับ ผม อันนี้ลูกหลานอันนี้หลาน <laughs> เสาหาก็มามื้อนี้ เสาหามางวดก่อนนี่ยังบ่ใหญ่ปานนี้นะครับ ผม เนี่ย อันนี้เห็นกันตั้งแต่ตอนว่ามันซ้ำนี่ว่าคือน้อยกว่านี้เนาะ <laughs> ไปอันเห็น หน้าไปกับไปสอนวิธีการยิงไอ้ไปมุดป่าไหมจำได้ปะ ไปมุดป่ามุดป่าเอาหยังไปยิงอะนะสาธิตกันอยู่ตั้งแต่กี้นะครับ ผมอ่ะในการนาบานเป็น เท่าเป็นนั่ง นะครับ ผม อ่ะมากินข้าวน้ำกันนะครับ ผมกินข้าวน้ำกันซะก่อน ครับผมกินข้าวกินห้ามอิ่มหนำสำราญเรียบร้อยนะครับ ผม <laughs> โอ้ดีใจดีครับ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ปีหนึ่งพี่น้องไปหากันก็มีอย่างแน่ก็นี่ละนะครับ
พี่น้องไปหาดีใจเด้บ่มันบ่ดีใจดีใจครับคน
เถอะ นะครับ
มาหากัน
ไปหากันเยี่ยมไปเยี่ยมไปยาม
มีเงินมีทองดอกว่าถ้าไปเห็นหน้ากันก็มีแฮงดอกพี่น้องกัน
ปีหนึ่งก็มีแต่สงกรานต์ปีใหม่นี่ล่ะนะครับ
สองหลายหนึ่งนั่นบ่ได้มา เพราะว่ามันหักขึ้นรถน่ะ
เออวินรถ
บักตาตีบกับอีหมวยน่ะ
อืม
ผู้ใหญ่ผู้รุ่นนี้นี่แหละเพราะว่า มันคนบ่สมบูรณ์ ไม่หยังแอวหยัง
เก็บอันนั้นให้มันดูเสา
ได้เพิ่งเดือนห้านะครับ
เดี๋ยวค่อยไป
ซื้อไว้นำหลาน ซื้อไว้นำหลานเป็นเพิงขึ้นนะครับก็ บ่มีหยังให้ก็ แนวจริงมอบแต่สิ่งดีๆล่ะให้กันนะครับผม โอ้ทั้งหมด
อันนี้ มึงให้กูติ
ให้
โอ้
อันนี้ให้นี่นี่
เออ
ไปแบ่งกันเพิ่มเลยแล้วกู
ขวดนี้ให้
เออสิแบ่งให้ดอก
<laughs> พุ่นของขวดของข่อยอยู่พุ่นน่ะ
แบ่งกัน ใส่ยา
หยังก็ให้
เพราะว่าเพิงเดือนห้า
เนี่ย
สิแบ่งเวลาหนูไอนะหนูไปกินใส่
ทาแปดทาแปด ของแท้เลยติ
ของแท้เอาใส่
ไปอันให้แม่
เจ้าใส่น้ำตาลติ
ใส่เหรอเด้ใส่
ไปให้แม่เราอันขวดหนึงเพิงเดือนห้าคือกันนี่ล่ะ
มาจากทางแต่ว่าซื้อน้ำทางน้ำอย่างแม่จะเป็นเจ้าของปลอม
บ่อันนั้นมัน
เขาผสมมา
บ่มีแนวตอนแนวหยังเลยไป
แดงจึงครึ่ง <laughs> 100กว่าบาทมันขายได้จั่งใด100กว่าบาทมันขายบ่ได้เด้
ของปลอมของปลอม100กว่าบาทน่ะตั้งสองขวดมันอยู่หั่นมีมันกินอยู่
<laughs> ลดได้บ่นี่
มันเอาน้ำตาลเฮ็ดให้เนาะ
ลดโอ้ยลดบ่ได้ดอกน้ำตาลแพงตัวซุมนั้น
เจ้าลองมือเด้อมันสิหวานเปลี่ยนขึ้นน้ำตาลเด้คันแม่นอันนั้นน่ะ
<laughs>
น้ำผึ้งบ่แท้
น้ำมันก็เป็นสีใสแก้วนั่นแหละใสแก้วเรื่องหุ้ยจังซี่แหละ
คันแม่นน้ำผึ้งแท้นะมันนิ้วเขาจิ้มมันสิเหนียวยืดยืด
แต่มันปลอมอ่ะ
ว้าย
เลย
อันนี้แท้แท้แท้
ไปใส่กระลังไว้เรื่อยๆเนี่ย
มันให้
ไอ้ดาวจังค่อยแย่งเอา
มันให้ไอ้
เฮ็ดยาเฮ็ดหยัง
ให้อันนั้นมันนำถ่ายทานตัวลูกมันนำ
ไปเฮ็ดยา
อืม
โอ
เวลาหนู้ไอหนูไปต้มน้ำหอมไอ้
คักคักคัก <coughs>
หัวหอมให้มันกินมันเซาจ้ะ
ก็เดี๋ยวมื้ออื่นนะครับผม จากนี้แล้วก็
ของแท้
หมดพี่อ้ายกับเอื้อยนะครับลูกหลานเบิดทุกคนก็จะได้เดินทางไปที่บ้านตาดนะครับ
นี่เบิ่งหน้ามันก็สิบอกว่าตานี
เดินทางไป้หา
เป็นนี้แต่สิว
บ้านแม่เนาะ มื้ออื่นผมก็สิไปสมทบอยู่พุ่นนะครับเพราะว่าผมจะ
ทางไหน
ทาครีมทาหยังตัว
มีภารกิจก็คือจะ
ไปซื้อครีมให้ที่ในซิลิ
ซักทาสก็คือ
ไปซื้อติเวลาหอนมันก็ไปซื้อตัวครีมอีหยัง
บังสกุลหาอันผู้ล่วงลับนะครับก็คือ
บ่
ยายโตนะครับ
มึงเบิ่งในตามึงก็เป็นสิวซั่นกูยังบ่เคยเป็นสิวเลยนะ
เฮ็ดบุญเฮ็ด หยังหาเล่าก่อนแล้วก็จังก็จะไปที่บ้านตาดก็เพื่อ
โอ้ยเด็กๆก็บ่มีสิวดอกมีแต่มึงล่ะบุญ
ไป รดน้ำดำหัวขอพร
เป็นชื่อทุกคนนั่นแหละ
จากแม่ยายบัวนะครับลูกหลานทุกคนพาไปสมมา
อยู่บ้านกูก็บางตระกูลเรื่อยอยู่
คารวะ
บักนวลจังซี่ก็
กับผู้เฒ่าผู้แก่นะครับผม
ลำจังซี่ก็
ทำสังฆทาน
เขียนใส่อยู่เด้ล่ะเฮ็ดบางตระกูลเรื่อยอยู่เด้
หาพ่อหาเอื้อยหาอ้ายยืนกันแล้วครับ
บ่ได้ว่าบ่เฮ็ด
ก็คือแต่ละปีแต่ละปีหรือว่าก็แล้วตั้งแต่ว่า
จะเบิ่งหน้าบัดนี้กับหน้าบักเสือผู้ใดสิหล่อกว่ากัน
ปีใดเฮาจะ มีความพร้อมส่ำใดนั่นแหละนะครับผม เอาสำหรับคลิปนี้
แต่ว่าที่เราไปสอนผู้ใดหล่อกว่ากัน
ตีต่อใจนะครับพวกน่ะ บ่แม่นธรรมดาเด้พวกน่ะลูกหลานนะครับ มารถนำกันสองคันเต็มอ่อนวะ <laughs> เดี๋ยวผมจะพาไป ผมสิพาไป ไปเยี่ยมบ้านเพิ่นอยู่นะครับ ชัยภูมิก็แค่ปากซอยนั่นแหละนะครับ คิดว่าอยากไปในชัยภูมิแค่ปากซอย <laughs> อะ พุ่นอินตากับกุ๊กกุ๊กกว่าอยู่ทั้งพุ่นละ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับผมเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเจอกันคลิปต่อไปเนาะผมและกับทุกคนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ